วันนี้ฉันจะพาพวกแกไปกินข้าวกับร้านเที่ยวทุ่งลุงแบนกะป้าเอียดใครชอบบรรยากาศลูกทุ่งลูกทุ่งต้องร้านนี้เลยพิกัดร้านก็อยู่ตำบลท่าเยี่ยมโชคชัยโคราชเองนี่เด้อจ้ะมาจากโคราชตะเลิดด่านเกวียนตะเลิดกระโทกมาเจอโชคชัยนั่นแหละแสดงว่าแกใกล้จะถึงแล้วไปฉันจะพาไปดูร้านเขามาถึงก็ถ่ายรูปหน้าร้านตามสเต็ปพอเข้าไปอือฮือคือทางเขาหน้าฉันนี่นะใครไปทำงานต่างจังหวัดเห็นคลิปนี้บอกเลยคิดถึงบ้านแน่นอนหม้อร่องนะฉันว่าแกก็ดูวิวถั่วอัศจรรย์แท้ๆแกเอ้ยนี่ใครนึกอะไรไม่ออกนี่เลยเมนูแนะนำเขาเมนูน่ะหม้อร่องนะมีแต่เผ็ดๆอันนี้โต๊ะข้างบนร้านเขาข้างบนตอนกลางวันมานั่งแต่ข้างในแต่ข้างนอกมานั่งไม่ได้ดอกมันเชิงร้อนต้องไปนั่งซุ่มข้างล่างมันถึงจะเย็นคันฉันมาตอนเที่ยงดาซุ่มข้างล่างเรียงกันแล้วดึบเลยมีห้าซุ่มดูวิวเอาเธอแกเอ้ยอย่างงามงามน่ะดูเขาก็เธออย่างงามน่ะซุ่มมีห้าซุ่มซุ่มเด็กสี่ซุ่มใหญ่หนึ่งซุ่มใหญ่ตอนฉันมามีลูกค้านั่งอยู่ก็เลยไม่ได้นั่งลูกค้าก็รุ่นพี่ก็ที่ทำงานฉันในขณะฉันนี้ไปยังไก่ยังไปเจอกันอีกนะอัศจรรย์แท้ๆฉันก็เลยไปนั่งซุ่มใกล้ๆแกนั่นแหละไปฉันจะพาไปสั่งกับเขาอันนี้เมนูนาแรกราคาก็พอฟังอยู่เออฉันลืมบอกฉันมาใกล้แม่นายใกล้นายเนี่ยอันนี้เมนูนาสองมีแอลกอฮอล์ดามาตอนเที่ยงฉันมาผิดเวลาอย่าว่าหลังฉันไปสักห้าโมงเย็นบอกเลยว่าเมาเปี้ยระหว่างเราก็เขาเองก็จิบเป๊ปซี่เย็นๆให้ชื่นใจก่อนมาสามคนกับเขาสี่อย่างเมนูแรกลาบเป็ดหนังกรอบอันนี้เมนูแนะนำนะนี่เมนูที่สองเลยขัวไก่บ้านอันนี้ก็เมนูแนะนำคือกันแกดูสีเอาเถอะของแท้นะเมนูสามต้มแซ่บกระดูกหมูดูจานดูชามคืองานวัดคือมันบ้านเองเท่ๆแม่ยังชอบแท้ๆแกเอ้ยเมนูที่สี่ปีไก่ทอดกรอบแกเอ้ยมันเข้ากันทุกเมนูกับข้าวเต็มผ้าเดี๋ยวที่นี่เดี๋ยวฉันจะให้แม่นายนางแบบประจำช่องกินให้ดูเมนูแต่ละเมนูก็คือคนเฒ่าบ้านเองทำนี่มันเหมือนกับแก้มนะคือฉันตามหาร้านแบบนี้มานานแล้วคือมันโดนใจฉันแท้ๆคือมันอร่อยแบบอัศจรรย์นะแกเอ้ยเขาก็สั่งมาเป็นโหลเลยแล้วกินสองคนครึ่งต้มแซ่บกระดูกหมูนี่เปรี้ยวนำมาเลยเผ็ดซาใจฉันแท้ๆฉันชอบกินเผ็ดอยู่แล้วบอกแล้วร้านแบบนี้ตามหามานานครัวไก่บ้านนี่ของโปรดฉันกินข้าวเบียร์นี่คือสุดยอดเลยแหละแทนกระดูกดูกระดูกนี่จวบจวบจวบเลยดิมันเป็นเสน่ห์ของไก่บ้านนะวันนี้แม่นายฉันแต่งตัวเซ็กซี่ซะด้วยเขากับบรรยากาศแท้ๆลาบเป็ดแกเอ้ยทีเด็ดเลยร้านนี่นะคือฉันขับรถมาตั้งแต่โคราชสี่สิบกว่ากิโลไม่เสียเที่ยวดอกห้าคะแนนเต็มสิบฉันให้ร้านหนึ่งเลยร้านนี่นะแกก็ดูแม่นายฉันกินดูถั่วนี่ขนาดฉันไม่กินมาแล้วฉันมานั่งตัดคลิปฉันยังหิวอีกนะคิดดูเถอะเดี๋ยวรอบหน้าฉันไปอีกไปจังห้าโมงเย็นสั่งเบียร์จะสามขวดหม้อโล่นะแกกินไปดูวิวไปคือมันลงตั๋วแท้ไก่ก็ก๊อบกรอบเคี่ยวดังก๊อบก๊อบเลยไอ้ดังก๊อบก๊อบนี่ไม่ใช่มาเด้อนี่ไอ้หมาน้อยฉันเขาเขานึ่งเที่ยวสามชั่วโมงจักที่ไปแข่งกินเขานานกันไหนอิ่มแล้วก็เลยเรียกพี่เข้ามาเช็คบิลราคาก็พอฟังอยู่บรรยากาศดีกับข้าวอร่อยมากินข้าวร้านนี้คิดถึงสมัยก่อนพ่อกับแม่พาไปทุ่งนานั่งกินข้าวกับบิ่งนาแบบนี้เลยก่อนกลับก็พากันไปถ่ายรูปจ้ะหน่อย
เลย ใน กินหน่อยกินหน่อย ฉัน
ร้านนี่แหละของแท้หมอลองถูกเมนูอร่อยอัศจรรย์อย่าลืมไปลองกันเด้อจ้ะ